สวัสดีครับกับช่องศรีชมพูกับแอดมินศรีชมพูสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านกับคุณที่คอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ อ่ะงวดนี้อาจจะลงไม่ได้เยอะนะครับลงไม่บ่อยอ่ะตอนนี้ก็คือแบบเพิ่งมีเวลามาสรุปอ่ะอ่านก่อนหวยออกวันหนึ่งเนี่ยเพิ่งมาได้มาดูอีกทีหนึ่งนะว่าผู้ไหนที่น่าสนใจบ้างนะวันนี้ก็เลยแบบอ่ะพยายามเลือกมานะครับในอันที่มีคิดว่าน่าน่าจะออกสูงนะครับอ่ะหนึ่งอันเข้าของเฮียนันเฮียนันนี่เข้าเรื่อยๆอยู่นะเขาคือเข้าเรื่อยๆอยู่นะอ่ะงวดก่อนงวดเข้าที่หนึ่งเจ็ดเนาะหนึ่งเจ็ดน่าจะไปเข้าบนนะหนึ่งเจ็ดนี่แต่ว่าคือเลขด้วยความเลขน้อยตัวน่ะ เป็นเก้าศูนย์เจ็ดนะครับแล้วก็หนึ่งเจ็ดนี่ตัวหนึ่งเจ็ดนี่นะก็คือเข้าเต็มๆเนาะสี่หนึ่งเจ็ดนะ วันนี้ให้อะไรให้อะไรนะครับให้เอ่อหนึ่งแปดหก แล้วก็ แปดเก้านะหนึ่งแปดหกแล้วก็แปดเก้าถ้าดู รู้สึกคุ้นไหมคุ้น หนึ่งแปดหกเอ่อก็คล้ายๆกับเลขเจ๊ฟองเบียร์เหมือนกันนะจึงว่าเป็นแบบแปดหนึ่งเก้าเนาะอันนี้เป็นแบบ หนึ่งแปดหกคล้ายๆอยู่นะนี่คล้ายๆอยู่นะ หนึ่งเก้าแล้วก็แปดหกตัวนี้อ่าคล้ายๆกับของกลุ่มเจ๊ฟองเบียร์อยู่แล้วด้วยความที่เลขมันน้อยตัวน่าสนใจอยู่นะครับแปดเก้า แล้วก็หนึ่งแปดหกนะครับแปดเก้าแล้วก็หนึ่งแปดหกสองชุด ก็คือแปดเก้ากับหนึ่งแปดหกอ่าเรามาดูโพยอื่นกันอีกสักหน่อยนะครับโพยอื่นอีกสักหน่อยอ่า อ่าโพยโพยเนี้ยโพยเนี้ยคือโพยเนี้ยไอ้มันไม่เห็นตอนก่อนก่อนก่อนหวยออกมันไม่เห็นแต่ว่าตอนหลังหวยออกเนี่ยอืมจะมีว่าถูกนะตัวที่ถูกตัวนี้ไม่ไม่แน่ใจก็ไม่ได้มามาลงให้ดูผ่านๆก่อนละกันเนาะขอเป็นแบบเซียนแปะลงสีให้โชว์นะครับห้าหนึ่งสาม ห้าหนึ่ง หนึ่งสาม สามห้านะครับหนึ่งเก้าหก หนึ่งเก้า เก้าหก หกหนึ่งนะครับคือไอ้มันไม่ได้ไม่ได้มาเพราะว่ามันมันดูแปลกๆมันดูแบบอาจจะไม่ใช่ก็ได้อะไรเงี้ยเพราะว่ามันไม่เห็นไม่เห็นก่อนหน้าแต่ตอนหลังเนี่ยมันจะมีแบบเอามาว่าถูกอะไรเงี้ยสองว่าติดอย่างเงี้ย แต่ด้วยความที่มันไม่เห็นจริงๆก็เลยอ่ะมาดูแบบพอผ่านๆก่อนละกันนะเผื่อใครตามหาอยู่นะครับผมก็ดูก่อนละกันนะครับอาจารย์ประเสริฐจันทพันธ์นะครับอ่านี่ก็ลงไว้ให้กับทุกงวดละกันนะครับขอรวมๆไว้ในนี้นะครับเลขออกวันพุธด้วยครับอ่าแปดหนึ่งเจ็ดสามหกเจ็ดห้าแปดหนึ่งสี่แล้วก็ศูนย์สามนะครับนี่คือหนึ่งมีนาครับ แล้วก็ อีกชุดหนึ่งนะครับอ่าช่วยคนตกงานรัฐบาลเน้นๆนะครับสี่ศูนย์ห้า สองหนึ่งห้านะครับศูนย์ห้า ห้าหนึ่ง สองสี่ เก้าหนึ่งนะครับอันนี้ก็คือ เอ่อเคยให้ถูกสองตัวสามตัวมาแล้วนะสองตัวสามตัวมาแล้วนะในชุดนี้ก็เลยอ่ะมาลงให้ละกันเลขสวยไหมก็ถือว่าสวยอยู่นะถือว่าสวยอยู่นะอืม อันนี้ อ่าแล้วก็ในคลิปนี้ก็พูดรวมละขอขอย้ำย้ำตัวโพยของเอ่อมิเตอร์บอลละกันเพราะว่างวดก่อนเนี่ยเข้าเป็นหนึ่งเออสี่หนึ่งเจ็ดตัวตรงเป๊ะเลยนะตรงเป๊ะแบบหืมสุดๆเลยว่าแม่นสุดๆเลย อ่างวดนี้ก็ขอย้ำอีกนิดหนึ่งนะครับผม ย้ำในแบบท้ายคลิปหลายๆอันเลยละกันอ่ะสี่สองเจ็ดนะครับห้าสองเจ็ดสี่สองแปดห้าสองแปดนะครับเด่นนะครับชุดสองหกสองเจ็ดสองแปดนะครับศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดเอ้ยหนึ่งเจ็ดออกไปแล้วแต่ว่าอืมว่ายากอยู่นะจะออกอีกหนึ่งแปดนะครับศูนย์หกแล้วก็หนึ่งหกหนึ่งหกก็ก็เลขดำกันนะเป็นเลขรถชนกันอะไรประมาณนี้สี่หนึ่งหกอะไรประมาณเนี้ยอ่าครับผม อ่าก็ขอย้ำแอดแพนเดี๋ยวกันแอดแพนแอดแพนก็จะอยู่ประมาณโซนนี้เหมือนกัน นะครับงวดก่อนงวดก่อนก็ ก็เข้าหนึ่งเจ็ดเนาะอ่างวดนี้มีสามสี่สามห้าสามหกนะครับสี่สี่สี่ห้าสี่หกนะครับนะภาพรวมแอดแพนแพนนะครับผม อ่านี่ก็ประมาณนี้เนาะขอรวมรวมอันที่เน้นๆแล้วกันนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมขอให้รวยทุกท่านถูกรางวัลกันทุกคนในงวดนี้นะครับหนึ่งมีนาคมหกหกนะครับก็สุขภาพแข็งแรงตลอด ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม